สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Map Grow A Garden กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้พี่จะพาท่านผู้ชมลองดู seed ใหม่ในกิจกรรมอีเวนต์ฮาโลวีน part สองกันเลยดีกว่าทุกคน seed ที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ก็คือจะเป็น seed สาม seed ที่ค่อนข้างจะ rare และ seed ลับแล้วก็ seed หายากเลยนะทุกคนเนาะสาม seed นี้เลยนะก็คือ seed อันแรกก็คือเดี๋ยวจะพาน้องๆไปดูตรงกลางกันก่อนเลยดีกว่า seed อันแรกก็คือเดี๋ยวจะเป็น seed ของอ่าตรงนี้ร้านนี้ร้านนี้ที่เพิ่มมาใหม่น้องๆก็รู้กันแล้วแหละแต่ว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะมายากนิดนึงนะทุกคนนะก็หาไม่ค่อยเจอนะ อ่าเขาชื่อว่าอ่า Blood Orange นะทุกคนนะเป็นระดับ Prismatic อีกหนึ่ง seed ก็คือเป็น seed ที่เราได้จากตรงนี้เป็นระดับ Divine เลยนะ แต่ว่าอ่าชั่วโมงนี้มันเป็นของฟักทองเนาะ มันจะเป็น seed ที่ได้จากกิจกรรมอ่าหลุมศพ ที่ว่าเราขุดหลุมศพแล้วเราจะได้งูดำเอยได้ seed อะไรเอยโอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ยนะ เป็น seed ที่ สอง ที่เราจะมาคุยกัน ส่วน seed ที่ สาม ก็คือเป็นเจ้า seed ที่เราได้จากอ่าไอตัวนี้เลยทุกคน ตัวหมากระดูกเนาะ อ่า bone อันนี้ อ่าเป็น bone dog อันนี้เลยน้องๆหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วนะ ก็คือเวลาเราเอาน้องหมาเนี่ย ตัวเนี้ยที่ได้จากไข่ฮาโลวีนอันนี้เลยนะ ไข่ spooky ในตอนนี้เลยนะทุกคน ก็เขาบอกว่าทุกๆ เจ็ดสิบหก วินาทีอย่างเงี้ยเขาจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ทำการขุด random หา seed ไม่ว่าจะเป็น seed ฮาโลวีนหรือว่า seed ช่วงกิจกรรมผีหรือ seed ตรงเนี้ยเขาก็จะขุดได้ทุกอย่างเลย แล้วก็จะมีพิเศษอยู่หนึ่งอย่างก็คือโอกาสอาจจะออกยากนิดนึง แต่ว่าเขาจะมีโอกาสขุด Exclusive ของเขาด้วยก็คือเป็น seed พิเศษที่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะขุดวันนี้เราเราจะมาทำ seed นี้กันด้วยนะทุกคนนะ seed ที่เราพูดถึงก็คือเป็นเจ้า seed นี้เลยนะ เป็น Barberry นี่อันนี้เลยอ่าก็คือสาม seed นี้นะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกัน ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำกันก็คือเดี๋ยวเราขออนุญาตวางไอ้เจ้าไอ้นี่กันก่อนเลยดีกว่า ช่วงนี้เราจะยังไม่ใช้ไอ้เจ้าอ่าไอ้ Black Cat นะทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ย Black Cat ของเราก็ยังไม่ได้เก็บโลวงเลเวลอะไรเลยก็เลยยังไม่ใช้นะก็เดี๋ยวเราจะใช้แมวปกติไปก่อนเดี๋ยว seed แรกที่เราจะปลูกกันก็คือเดี๋ยวเราจะมาปลูกไอ้เจ้า seed นี้กันเลยดีกว่า seed Mummy Hand Mummy Hand ตรงนี้อย่างที่บอกมันโอกาสออกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ก็คือมันค่อนข้างจะได้ยากนิดนึงนะแต่ก็ถ้าเกิดช่วงกิจกรรมเขาเริ่มอย่างเงี้ยชั่วโมงนี้มันไม่ใช่ไงชั่วโมงหน้าก็เริ่มแล้วก็มาออนไลน์ทิ้งไว้ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ทุกๆ สามถึงสี่ นาทีอย่างที่พี่บอกไปใน อี พี ที่แล้วเขาก็จะมีโอกาสได้ที่ขุดหนึ่งอันนะทุกคนเนาะก็เอามาลองขุดกันดูนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอา seed แรกปลูกไปก่อนหนึ่ง seed อ่าตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะเอากบของเราออกมาด้วยอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะตอนนี้เราจะเอาให้ต้นเขาโตก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาปักสปริงกงสปริงเกอร์ทีหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงล่ะถ้าเกิดเราปักสปริงเกอร์ตรงนี้ก็มันก็อาจจะได้ลูกใหญ่แต่เราอยากได้ลูกธรรมดาด้วยไงทุกคนก็เราจะมาลองดูกันอ่าเดี๋ยวเราจะกบสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวแมวเดี๋ยวเราค่อยออกมา ปั๊บเข้าให้อืม Mummy Hand หรอก็คือเป็นมือมัมมี่นะก็ไม่ได้ใหญ่นะทุกคนนะตอนนี้ก็ประมาณสามกิโลเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาทำการปักสปริงเกอร์ไปด้วยเลยดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาแมวเราออกมาก่อนดีกว่าเนาะแมวของเราก็ orange อันนี้แหละนี่หนึ่งอ่าทันหรือเปล่าสอง สาม สี่เอ้ยไม่น่าจะทันแล้วทุกคนแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ cat cat อันนี้อันนี้อันนี้ อุ้ยมันออกไปแล้วห้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หก แล้วก็เอาหกตัวพอแค่นี้พอเพราะว่าไอ้ตัวอื่นมันไม่ใช่ไงทุกคนมันเป็นแมวไอ้นี่เฮ้ยมันใหญ่อยู่นะทุกคนจะว่าไปแล้วก็มันค่อนอุ้ยออกดีเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูกันอีกทีโอเคเอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาปลูกอีกต้นหนึ่งกันดีกว่าเดี๋ยวจะได้รีบๆกันไปไวๆเอา reclaimer มาด้วย reclaimer อันนี้เอามาแทนอันนี้ก่อนอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวก่อนที่ขุดไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกไปอีกแล้ว <laughs> ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออเก็บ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 โอเคแล้วก็ reclaimer มาปั๊บเข้าให้มาเดี๋ยวผลที่สองเราจะมาปลูกส้มกันดีกว่านี่นี่ระดับ prismatic นะเป็น blush orange ก็คือส้มส้มสายเลือดนะส้มเลือดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรียกกันสั้นๆก็แต่เอฟเฟกต์รู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันจะ bug แต่ก็ดีนะทุกคนไม่มีเสียงมารบกวนเรา มาเดี๋ยวเราอารอให้เจ้ากบไอ้นี่ก่อนไม่รู้ต้นมันเป็นแบบไหนต้นส้มอาจจะเป็นต้นโตๆสูงๆก็ได้นะ เรามาลองดูดิ เอ้ยอืมเอ่อยังไงดีก็พอได้อยู่นะแต่ว่าแมวไม่มานอนอ่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเอา harvest มาด้วย harvest two harvest two อ่ะอันนี้เอามาแทนอันนี้ก่อนเก็บเก็บอ่าแมวนอนแล้วแมวนอนแล้วแมวนอนแล้วแมวนอนปั๊บอุ้ยได้อยู่นะเดี๋ยวมันจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่ค่อยมั่นใจนะแต่บางตัวมันก็ไม่ได้นอนตรงนี้นะแต่ขออีกสักรอบสองรอบดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะได้ไปลองดูราคากันทีเดียวเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บอันนี้มาก่อน มาเร็วๆเร็วๆเร็วเราจะมาดูราคากันว่าอ่าอันไหนเป็นอะไรยังไงนะปึ๊บ ไม่โตนะพอแมวลุกปุ๊บไม่โตเลยอย่างที่รู้ๆกันก็คือไอเนี่ยมันเป็นดีวายกับ prismatic ราคามันอาจจะไม่ได้เท่าๆกันเป๊ะๆเพราะว่ามันคนละระดับกันนะแต่ราคาผลไม้หลังๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเนาะก็เน้นเอาเราเน้นสวยไงในเกมเนี่ยผลส้มมันไม่ค่อยมีนะนี่มันเป็นน่าจะเป็นผลส้มผลต้นแรกๆเลยแหละพี่ว่าต้นไม่ค่อยสวยด้วยนะทุกคนนะแต่ส่วนตัวก็อ่ายังไงดีอะอืมพอได้อะสะสมใครเป็นสายสะสมเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ยก็แนะนำให้เก็บไว้ดีนะอืมยังไม่ได้อยู่ทุกคนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออีกสักรอบแมวมันจะมานอนสักรอบไหมมายังนอนยังนอนยังนอนยังเอาไม่นอนปะโถเอ้ย นอนที่นอนที่นอนที่นานไปแล้วเนี่ย สิบเจ็ดวิเอ้ยโอ้นี่ไงลูกใหญ่นี่ไงเริ่มนอนแล้วโอเคอ่าตัวหลังๆก็จะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวรุ่นหลังนี่ก็จะได้อยู่นะเนี่ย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 เห็นปะมันนอนไม่พร้อมกันไงเนี่ยเห็นปะอ่าได้แล้วหนึ่งสองตัวสองตัว อืมเร็วเร็วเร็วกบเผาแล้วกบเผาแล้วไอ้นอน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 เอ้ย โอเคประมาณนี้แหละทุกคนเอาละต้นที่สองก็พอได้อยู่เก็บมาเลยเดี๋ยวต้นสุดท้ายเราจะปลูกไอ้นี่กันดีกว่าเนี่ยบานเบอรี่อันนี้ อ่ะ ก่อนที่ไอ้สปริงเกอร์เราจะหมดนะเราปลูกไอ้นี่ไปก่อนเลยอุ้ยแต่ไอ้นี่จะหมดแล้วว่ะทุกคน นี่นี่เอออู้ เฮ้ยอันนี้สวยว่ะน้องๆอันนี้สวยอันนี้ยอมรับว่าสวยสวยเลยสวยเลยอันนี้สวยเลยเอ้าเฮ้ยเอฟเฟกต์มันมาแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เก็บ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 เอาเก็บไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันยาวไปไหนของมันวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเก็บไม่ได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 ติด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  เอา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  โอ้โหเก็บยากซะด้วยโอเค รอดูสักรอบซิว่าจะใหญ่หรือเปล่า แล้ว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  เอ้ยโอ้ยโอ้เฮ้ยทำไมมันออกแปลกๆวะทุกคนเฮ้ยมันออกข้างๆว่ะน้องๆแต่มันสวยมากเลยนะเนี่ยบอกอันนี้ยอมรับเลยว่าสวยเดี๋ยวเราจะมารอดูกันตอนที่แมวมันนอนนะเพราะว่าถ้าเกิดแมวมันไม่นอนเราก็จะดูยากนิดนึงอ่าแมวนอนบ้างหรือยังอ่ารออีกรอบรออีกรอบอ่ามันนอนประมาณยี่สิบวินะเราก็น่าจะได้สักรอบหนึ่งเฮ้ยไอ้นั่นมันไม่มาตรงนี้ว่ะทุกคนเฮ้ยแมวนี่ไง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 แมวมาแล้วมาอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอา โอ้ เรียบร้อยโอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้ค่อนข้างจะกว้างเลยน้องๆเฮ้ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเป็นผลที่ค่อนข้างสวยนะเนี่ยดูอลังการออกเนาะขออีกสักหนึ่งรอบเป็นไงไปก็เราก็เก็บอีกสักรอบเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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  เออเอาเก็บไม่ทันโอ้โหเอ้ยเอาโอเคเอาประมาณนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปลองลองดูราคากันดีกว่าว่าราคาเขาจะอะไรยังไงนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูราคาไอ้เจ้านี่กันดีกว่าโอ้โหมันยังออกเรื่อยๆเลยว่ะทุกคนเฮ้ยระดับมันเป็นระดับแรเองนะเนี่ยเออว่าทุกคนอ่ะก่อนจะไปก่อนจะไปเดี๋ยวขออีกสักรอบขออีกสักรอบอ่าแมวมานอนแล้วนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 อ่าโอเคเอามันออกไปอีกแล้วเอาไปมันไปมันไปมันคงจะไม่ได้ใหญ่เปล่านี้เราไม่ได้ทำผลยักษ์ทุกคนเราไม่เน้นเราไม่เน้นโอเคเดี๋ยวเราจะทำการมาดูราคากันดีกว่าราคาอันแรกที่เราจะดูกันก็คือจะต้องจะเป็นของไอ้เจ้านี่นะอ่าไอ้ Mummy Hand เป็นมือมัมมี่เรามาดูราคากันและผลอันลูกที่เราได้มาเล็กที่สุดก็คือรู้สึกว่าจะเป็นสามกิโลเนาะทุกคนก็ถ้าสามกิโลก็เดี๋ยวเรามาดูดูราคากันดีกว่าอืมมันดูเหมือนเป็นเหมือนเป็นเล็บเหมือนเป็นอะไรเหมือนเป็นมือออกมาอย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูราคาเบสราคาของเขานั้นอันนี้เป็นระดับ ดี วาย นะราคาของเขาก็ประมาณสามกิโลก็หนึ่งแสนราคาไม่แย่นะทุกคนอันที่ใหญ่ที่สุดที่เราได้มารู้สึกว่าจะเป็นสี่สิบห้ากิโลหมดเลยนะเนี่ย สี่สิบห้าจุดห้า สี่สิบห้าจุดสอง สี่สิบห้าจุดหนึ่งนะอ่ะโอเคแต่ใหญ่นะโอ้มีสี่นิ้ว เออเอาเรื่องอยู่นะมาเดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้กันดีกว่าอันนี้อันนี้นี่ ถ้าเกิดสี่สิบห้ากิโลล่ะอุ้ยสิบเอ็ดล้านน้องๆระดับ ดี วาย นี่ถือว่าดีเลยนะมาเดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่าระดับ Prismatic North Orange Blood Orange อ่าเป็นส้ม ส้มเลือดส้มใสเลือดอ่าอันนี้อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อันนี้อ่าโอเคอันที่ลูกที่เล็กที่สุดที่เราได้มารู้สึกว่าจะเป็นประมาณสองกิโลปะเนี่ย สองจุดหนึ่ง กิโลเนี่ยทุกคนรู้สึกว่าจะไม่เล็กกว่านี้แหละอ่าเบสต่ำสุดน่าจะประมาณนี้แหละเรามาดูราคากันเบสต่ำสุดต่ำสุดของเขาก็คือ Prismatic เลยนะอู้แสนสองราคาเหนือขึ้นมาสองไอ้นี่เลยนะสองหมื่นกว่าเลยนะแถมน้ำหนักน้อยกว่าด้วยอันของไอ้ตะกี้นะไอ้ Mummy Hand น่ะระดับ ดี วาย ก็จริงนะสามกิโลเลยนะแต่เบสต่ำน่าจะอยู่ต่ำสุดละเดี๋ยวเรามาดูลูกที่ใหญ่ที่สุดที่เราได้กันเลยดีกว่าของ orange เนาะส้มเนาะมันไม่ค่อยได้ใหญ่เท่าไหร่สิวันนี้เฮ้ยไม่ใช่สิสี่สิบกิโลน้องๆเอ้ยเฮ้ยได้สี่สิบโลมาลูกหนึ่งนี่นาอ่าเรามาดูกันดีกว่าถ้าสี่สิบกิโลจากแสนสองเนี่ยเบสต่ำสุดอ่ะสี่สิบกิโลจะเท่าไหร่ อู้ยี่ห้าล้านราคาพุ่งไปครึ่งครึ่งเลยนะ มากกว่าไอ้ตะกี้ครึ่งครึ่งเลย ถือว่าดีกันเลยทีเดียว มาเดี๋ยวอันสุดท้ายเรามาดูอันนี้กันดีกว่าบานเบอรี่ อันนี้บานเบอรี่อ่านี่แหละ รู้สึกว่าอ่าลูกอันที่เล็กที่สุดอู้น้ำหนักดีกว่าทุกคน เล็กที่สุดที่เราได้มารู้สึกว่าจะประมาณอืมสิบกว่ากิโลหมดเลยนะ คือประเด็นคือมันใหญ่ไงน้องๆสิบสามกิโลอันนี้มันโกไงเนี่ยมันโกหมดเลยนะน้องๆอ่าไอ้นี่ก็ยังปล่อยอยู่เรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ดีกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปเก็บอันนี้นิดนึงเผื่อเราจะได้เล็กกว่าเดิมไง อ่ะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเออมาลองดูกันสักนิดหนึ่งก็ดูซิว่าอ่าถ้าละโกนี่เราจะไม่นับสิบสี่กิโลมันก็พอๆกันหมดเลยเนาะเล็กที่สุดที่เราได้มาคือสิบสี่กิโลประมาณนี้จริงๆแล้วสิบสามแต่ว่ามันโกไงโอเคเราไปดูสิบสี่กิโลกันดีกว่ามันต้นสวยนะทุกคนถ้าเป็นต้นยักษ์นี่น่าจะปีนขึ้นไปแบบสูงเสียดฟ้าแล้วนะเนี่ยค่อนข้างดีนะเออมันเป็นเหมือนดวงตาอะไรสักอย่างอะแต่ก็คือมันเป็นแขนงเบอร์รี่อะมาดูราคาต่ำสุดที่เราได้มาวันนี้อู้หนึ่งล้านแต่มันเทียบยากนิดหนึ่งนะมันเป็นระดับแรงไงแต่น้ำหนักมันเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดสปริงกงสปริงเกอร์หมดอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะอืมมันค่อนข้างจะวัดยากนิดนึงสปริงเกอร์ของเราตอนนี้ก็ยังอยู่ไงแล้วเดี๋ยวดูมาดูอันที่ใหญ่ที่สุดที่เราได้มาก่อนวันนี้อ่าใหญ่ที่สุดที่เราได้มาถ้าไม่นับโกก็รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ยี่สิบเจ็ดกิโล แล้วก็เอ่ออีกอันหนึ่งก็มีไหมมีไหมยี่สิบแปดกิโล สูงสุดน่าจะเป็นยี่สิบแปดกิโลที่เราได้มาวันนี้นะเรามาดูยี่สิบแปดกิโลดีกว่าถ้าดูผิดก็ขออภัยด้วยนะมาดูกันดีกว่ายี่สิบแปดกิโล โหยี่สิบแปดกิโลสี่ล้านนะน้องนี่ไม่แย่เลยนะระดับแรที่ถือว่าไม่แย่นะเป็นผลไม้ลับเลยนะถ้าใครยังไม่ได้หาต้องรีบไปหากันเลยทีเดียวนะน้องๆเนาะ โอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือเราจะมารีวิวผลอะไรดีเราพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ